หนุ่มไต้หวันสุดแสบ หอบถุงใส่แมลงสาบ1,000ตัวไปปล่อยกลางงานเลี้ยงตำรวจ เกิดเหตุการณ์สุดประหลาดขึ้นในประเทศไต้หวัน ภายในสถานที่จัดงานเลี้ยงของตำรวจ ในร้านอาหารชื่อ จีเฮาส์ไทเป พื้นที่เขตจงซาน กรุงไทเปของไต้หวัน ก่อนมีบุคคลปริศนา หอบถุงใส่แมลงสาบกว่า 1,000 ตัวไปปล่อยกลางงาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดแปลกเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า เกิดเหตุการณ์สุดประหลาดขึ้นในไต้หวัน ภายในสถานที่จัดงานเลี้ยงของตำรวจ ในร้านอาหารชื่อจีเฮาส์ไทเปเขตพื้นที่ของจงซาน กรุงไทเป ประเทศไต้หวัน รายงานระบุว่างานเลี้ยงตำรวจดังกล่าว มีราวทั้งหมด 70 โต๊ะผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 700 ราย ซึ่งรวมไปถึงผู้บัญชาการกรมตำรวจกรุงไทเปและผู้บัญชาการกรมตำรวจแห่งนิวไทเป โดยระหว่างงานประมาณช่วงเวลา 19:24 น.มีชาย2รายแต่งชุดดำนำถุงบรรจุแมลงสาบกว่า 1,000 ตัว มาปล่อยบริเวณทางเข้างาน หลังจากเกิดเหตุชายทั้งสองคนได้วิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว เหลือทิ้งไว้เพียงแต่แมลงสาบจำนวนมากที่กระจัดกระจายกองเกลื่อนเต็มพื้น ก่อนจะดำเนินการสอบสวนเกี่ยวกับเหตุการณ์การโจมตีแปลกประหลาดในครั้งนี้อย่างจริงจัง ทั้งนี้ทางกรมตำรวจแถลงว่าการโจมตีด้วยการโยนถุงแมลงสาบถือว่าเป็นการกระทำที่รุนแรง และควรได้รับการลงโทษอย่างหนัก เปรียบการโจมตีดังกล่าวลักษณะเดียวกันกับการสาดสีและอุจจาระ พร้อมทั้งย้ำว่าทางตำรวจจะจัดการกับผู้กระทำความผิดตามกฎหมาย